สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Cash Back เรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่เลิกลากัน แต่ทว่าเขาดันนอนไม่หลับ จึงทำให้เขาสามารถหยุดเวลาเอาไว้ได้ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายเพียงให้กดไลค์กดติดตาม และเราก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางเลือกที่มีวาร์ปใต้คลิปฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลย บริการหา Netflix Premium ของแท้ราคาถูก เริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท มาคนเดียวก็สมัครได้ สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ภาพคมชัดระดับ โฟร์ เค ต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือน ใช้งานได้ยาวๆ มีทีมงานดูแลดุจญาติมิตร เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง BT2 Movie ก็รับส่วนลดจุกๆ สนใจสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ที่ขึ้นได้เลยนะครับ หนังเปิดมาที่หญิงสาวที่มีชื่อว่าซูซี่ เธอกำลังโวยวายใส่เบน ชีวิตรักของทั้งสองได้เดินทางมาถึงจุดจบ โดยที่ซูซี่ฝ่ายเดียวที่สาดอารมณ์ใส่เบน แต่หลังจากนั้นเพียงหนึ่งสัปดาห์ เธอได้มีแฟนใหม่ และได้จูจีโดยไม่สนสายตาของเบน เบนมีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคนที่มีชื่อว่าชอน ชอนรู้สึกเป็นห่วง และอยากให้เบนลืมซูซี่ให้ได้ไวๆจึงแนะนำให้ไปหาหญิงสาวคนอื่น ส่วนตัวเขานั้นมักจะล้มเหลวอยู่เป็นประจำ เพราะว่าเป็นคนใจร้อน เบนมีความฝันที่จะเป็นจิตรกร แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้วาดนางแบบที่อยู่ต่อหน้า ดันเลือกไปวาดผู้เรียน ซึ่งเป็นสาวสวยอยู่ฝั่งตรงข้าม ตกดึกข้างห้องกระโบ๊ะบ้ากันเสียงดัง ยิ่งทำให้เบนนั้นนอนไม่หลับ และเขาก็ยังคิดถึงแต่ซูซี่ และอันที่จริงนั้น เขาเป็นคนบอกเลิกซูซี่ จึงรู้สึกค้างคาใจ เบนได้หวังโทรไปง้อ แต่ซูซี่นั้นก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เธอได้โบ๊ะบ้าแฟนคนใหม่ไปแล้ว ระหว่างเราทั้งสองกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ ในคืนนี้เบนก็ไม่สามารถนอนหลับและได้หยิบรูปภาพขึ้นมาดู นั่นทำให้เขายิ่งว้าวุ่นเข้าไปใหญ่ และไม่ได้หลับจนถึงเช้าเบนยังคงคิดวนเวียนถึงแต่ซูซี่ และได้ออกเดินทางไปเรื่อยๆ จนแวะซื้ออาหารที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง แต่ถึงเวลาชำระเงิน เงินดันไม่พอจะจ่าย และขอให้พนักงานหญิงคนหนึ่ง ช่วยนำส่วนที่เกินออก เธอคนนี้มีชื่อว่าชาลอน เบนในตอนนี้ก็คิดอยากจะหาเงิน เพื่อจะใช้เวลาที่นอนไม่หลับนำมาแปลงเป็นเงิน สบจังหวะที่เห็นป้ายรับสมัครพอดี ผู้จัดการก็ต้องการคนอย่างเบน จึงตกลงรับเข้างาน และในวันแรกเบนก็ได้เห็นผู้จัดการมักแตะอ่างชาลอนอยู่เป็นประจำ สักพักเบนก็รู้สึกว่าน่าเบื่อ เพราะว่าเวลานั้นเดินอย่างช้าๆเขาสังเกตเห็นชาลอนใช้วิธีจัดการกับเวลา โดยการปิดบังตัวเลขเอาไว้ แต่ดันไปเผลอมองเห็นนาฬิกาอยู่ดี เธอได้คิดว่ายิ่งมองเวลาเวลายิ่งจะเดินช้า และที่ทำงานแห่งนี้ก็มีคู่หูคู่หาอยู่คู่หนึ่ง ที่มีชื่อว่าแบรี่และแมท ทั้งสองมักเล่นพิเรนและถูกผู้จัดการให้ใบเตือนอยู่เป็นประจำ และเมื่อผู้จัดการไม่อยู่ พวกเขาก็มักจะจัดการเวลา โดยการจัดแข่งสกูตเตอร์ ถึงอย่างนั้นเวลาได้ผ่านไป เบนไม่ได้นอนหลับมาถึงสองอาทิตย์และยังคงนึกถึงแต่ซูซี่ชีวิตยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิมจนกระทั่งเบนหยุดเวลาได้ผู้จัดการที่มักจีบชารอนก็ได้หยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นแบรี่ที่อยู่รอบๆก็หยุดนิ่งเช่นเดียวกันเบนได้เดินดูซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งที่ทุกคนหยุดนิ่งและพบหญิงสาวคนหนึ่งจนรู้สึกว่าเธอสวยสำหรับเขาหลังจากที่ต้องมองอยู่สักพักก็นึกย้อนไปช่วงวัยเด็กมีนักเรียนแลกเปลี่ยนสาวคนหนึ่งได้เข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเบนเธอมักใส่ชุดวันเกิดเดินผ่านนั่นทำให้เบนรู้สึกหลงใหลเป็นครั้งแรกจุดนี้ดีไปหามาดูครับตัดมาที่ปัจจุบันเบนได้วาดภาพของหญิงสาวและทำอะไรก็ได้อย่างที่เขาอยากทำจุดนี้ไม่ควรพลาดหลังจากนั้นก็ได้แต่งตัวให้กับพวกเธอพอทุกอย่างกลับเข้าสู่ที่เดิมเบนได้แกล้งผู้จัดการโดยนำตัวมาขวางระหว่างขวดนมที่แบรี่กำลังขว้างใส่แมทเบนได้หัวเราะออกมาก่อนจะปลดล็อกเวลาให้เดินต่อไปวันรุ่งขึ้นชอนก็ได้มาหาด้วยความเป็นห่วงเขารู้ว่าเบนยังลืมซูซี่ไม่ได้นั่นก็เพราะว่าเบนเพิ่งนึกถึงซูซี่ก่อนที่ชอนจะเข้ามาหาหลังจากหยุดเวลาอีกครั้งเบนและชอนเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่วัยเด็กเบนได้มักมาเล่นเกมอยู่ที่บ้านของชอนแต่ทว่าวันนี้แม่ได้ออกไปธุระชอนจึงเล่นพิเรนพาเบนแอบมาดูหนังสืออย่างว่าแต่แม่ดันลืมของและกลับมาเห็นทั้งสองนั่นทำให้เธอคิดว่าทั้งสองเป็นเกย์วันหนึ่งชอนได้มาหานาตาลีถึงที่บ้านเธอได้พามาที่โรงรถก่อนจะเรียกเก็บเงินจากชอนชอนก็ยอมจ่ายเงินเพื่อสิ่งนั้นนั่นทำให้คนแถวนั้นมาใช้บริการมากมายส่วนปัจจุบันที่ล็อกเกอร์เบนได้ทักทายพร้อมกับมือที่ถือแซนด์วิชด้วยความหิวของชารอนเธอได้งับเข้าไปหนึ่งครั้งเขาได้มองชารอนแตกต่างไปจากเดิมเขารู้สึกดีและอยากจะหยุดเวลาเอาไว้แต่ก็ทำไม่ได้พอรู้ตัวอีกทีก็ได้เห็นชารอนเดินจากไปอย่างช้าๆต่อมาขณะทำงานคู่หูคู่หาก็ได้โผล่มาจากชั้นวางของแมทได้บอกว่าจะพาชารอนไปดูหนังจากนั้นก็มาต่อที่บ้านเขาพูดซะเบนเห็นภาพจึงรับไม่ได้และเดินออกมาจากจุดนั้นชีวิตวัยเด็กของเบนเคยชอบผู้หญิงสามคนคนแรกคือนักกรีฑาเธอชอบวิ่งเท้าเปล่าคนที่สองเป็นครูสอนชีวะส่วนคนที่สามก็คือธัญญาเธอได้ใส่เฝือกเพราะแขนหักแต่ทว่าเพื่อนๆได้หัวเราะหลังจากที่เธอผ่าเฝือกออกเบนรับบทเป็นพระเอกเขาเข้าไปปลอบใจพร้อมกับใช้โอกาสนี้ขอธัญญาเป็นแฟนซึ่งเธอก็ตอบตกลงสถานที่ลับของเบนก็คือหลังสนามเด็กเล่นเขาได้นัดธัญญาพอได้พบกันธัญญาก็ได้ถามว่าอยากจะจูบหรือเปล่าเบนตอบว่าต้องการแต่ทว่าจู่ๆก็ดันวิ่งกลับบ้านซะงั้นและได้พูดทิ้งท้ายว่าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่เวลา สิบเอ็ดโมงซึ่งธัญญาก็ได้แต่ต้องมองตอนที่เบนจากไปวันรุ่งขึ้นเบนได้มารอตามนัดแต่ธัญญาไม่ได้โผล่มาแล้วได้รู้ภายหลังว่าพ่อและแม่ของเธอได้เซอร์ไพรส์โดยการพาย้ายไปอยู่ที่อเมริกานั่นทำให้เบนรู้สึกเป็นครั้งแรกตัดมาปัจจุบันแมทได้กลับมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขาพาชารอนไปดูหนังด้วยกันและขณะที่กำลังโม้ผู้จัดการก็ได้โผล่มาพร้อมกับชวนลูกน้องทุกคนให้ไปแข่งฟุตบอลครั้งนี้ได้นำชื่อเสียงระหว่างซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งสองมาเป็นเดิมพันผู้จัดการได้พูดปลุกใจ โดยที่ลูกน้องนั้นยังมีอาการงงๆกับสิ่งที่เขาพูดถึงวันแข่งขันฝ่ายตรงข้ามได้เตรียมตัวมาอย่างดีโดยที่ทีมของเบนนั้นไม่สามารถสู้ได้ถึงแม้ว่าชาลอนจะเข้ามาเชียร์ทีมของเบนก็ได้ถูกนำไปถึง ยี่สิบห้าต่อศูนย์ ผู้จัดการได้ขอเวลานอกและพยายามพูดปลุกใจอีกครั้งเขาขอแค่หนึ่งประตูแต่แมทก็ได้เตะเข้าไปที่ผู้จัดการเบนที่รู้ว่าแพ้จึงหยุดเวลาพร้อมกับแวะไปดูชาลอนคนที่เขาชอบจากนั้นก็เดินเข้าไปดื่มน้ำแต่ทว่าจู่ๆก็ได้มีเสียงดังขึ้นทั้งที่หยุดเวลาเอาไว้ซึ่งเบนก็ได้ตรงเข้าไปหาจึงได้พบว่าชายสวมฮูดไม่ได้ถูกหยุดเวลานั่นทำให้เบนรู้สึกแปลกใจจากนั้นแมทก็ต้องพาผู้จัดการไปโรงพยาบาลและฝากให้เบนไปส่งชาลอนนั่นก็เข้าทางเบนในทันทีทั้งสองได้แวะร้านอาหารแห่งหนึ่งเบนได้ถามว่าชาลอนคบกับแมทอยู่หรือเปล่าชาลอนตอบเป็นเพียงแค่เพื่อนไปดูหนังเท่านั้นซึ่งแตกต่างจากที่แมทพูดเอาไว้ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกจากนั้นทั้งสองก็ได้คุยกันชาลอนมีความฝันที่จะเป็นล่ามแปลภาษาสเปนเธอชอบเดินทางไปสถานที่ต่างๆส่วนเบนก็มีความฝันจะเป็นจิตรกรนั่นทำให้ชาลอนรู้สึกชอบเพราะรู้สึกว่าเพราะรู้สึกว่ามันโรแมนติกซึ่งทั้งสองก็ยังโสดเหมือนกันจากนั้นเบนก็ได้เดินมาส่งชาลอนถึงอพาร์ตเมนต์เบนได้จูบแต่เขาก็ทำพลาดอีกเช่นเคยวันรุ่งขึ้นผู้จัดการก็ได้เรียกชาลอนเข้าพบซึ่งเขาได้ชวนเข้าร่วมปาร์ตี้วันเกิดชาลอนก็ยอมตอบตกลงเธอได้ย้อนกลับมาถามเบนว่าจะเป็นคู่เดทกับเธอได้หรือเปล่าแน่นอนว่าเบนจะตอบตกลงจากนั้นผู้จัดการก็ได้ชวนคนที่เหลือเข้าร่วมงานปาร์ตี้และมอบหมายให้เบนไปหาสาวๆเพื่อมาเต้นจ้ำบาโดยมีงบให้สองร้อยปอนด์ซึ่งงานนี้ก็ต้องพึ่งชอนให้ช่วยหาโดยมาที่บาร์แห่งหนึ่งเบนจินตนาการเห็นชาลอนที่เต้นอยู่ต่อหน้าจุดนี้ไปหามาดูกันนะครับจากนั้นในช่วงทำงานเบนก็หยุดเวลาอยู่บ่อยครั้งเวลาเกือบทั้งหมดได้ใช้ไปกับการวาดภาพของชาลอนซึ่งได้มากกว่าหนึ่งร้อยภาพการทำแบบนี้ทำให้เบนค่อยๆลืมซูซี่ไปเรื่อยๆและก่อนเลิกงานชาลอนก็ได้เข้ามาจูบเบนนั่นทำให้คำสาปถูกทำลายเบนกลับมานอนได้ยาวนานอีกครั้งแต่จู่ๆก็ได้ถูกปลุกตื่นจากสายโทรศัพท์หนึ่งปลายทางได้นัดวันให้เบนนำภาพวาดมาที่แกลเลอรี่เบนดีใจมากแต่ทว่าปลายทางจริงๆนั้นดันเป็นคู่หูคู่หาที่โทรมาแกล้งเบนได้มารับชาลอนพร้อมกับบอกข่าวดีเรื่องงานจัดแสดงภาพวาดจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้างานปาร์ตี้และบังเอิญซูซี่แฟนเก่าก็อยู่ที่นี่เธอได้บอกว่าพี่ชายแท้ๆของแฟนใหม่ก็คือผู้จัดการทั้งสองได้ทักทายกันเล็กน้อยก่อนจะแยกย้ายกันไปภายในงานผู้จัดการก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆกับหญิงสาวที่เบนและชอนเป็นคนจัดมาจุดนี้ไปหามาดูกันนะครับแต่ที่พีคไปกว่านั้นเธอก็คือนาตาลีที่ชอนมักจะเสียเงินให้เขาจึงชวนให้อยู่ต่อจากนั้นผู้จัดการก็เข้ามาจีบชาลอนพร้อมกับชวนขึ้นห้องแต่เธอก็ปฏิเสธอีกเช่นเคยส่วนเบนที่พบกับซูซี่โดยบังเอิญเธอได้เข้ามาจูบโดยที่เบนไม่ได้ตั้งตัวสบจังหวะที่ชาลอนได้เห็นพอดีเธอได้เดินออกจากงานปาร์ตี้เบนหยุดเวลาเอาไว้และพยายามหาคำอธิบายซึ่งก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงจึงคืนเวลาให้และชาลอนก็ได้เดินจากไปเบนได้ตามมาง้อแต่ชาลอนแทบไม่เปิดช่องว่างให้เขาอธิบายสุดท้ายก็ไม่สำเร็จและเบนก็ตกอยู่ในคำสาปอีกครั้งเขานอนไม่หลับถึงวันที่จะต้องเดินทางไปแกลเลอรี่เบนนำภาพวาดที่เตรียมไว้มาแสดงแต่ก็ได้รู้ภายหลังว่าถูกหลอกและไหนๆก็มาถึงที่เจ้าของจึงได้ขอชมภาพวาดนั่นทำให้เขารู้สึกสนใจมากๆและยอมให้เอาภาพมาโชว์ได้จากนั้นชาลอนก็ได้รับจดหมายเชิญให้เข้าร่วมงานแกลเลอรี่ ถึงวันจัดแสดง ผู้คนให้ความสนใจผลงานของเบนเอามากๆ แถมยังมีคนมาติดต่อให้ไปโชว์ที่อเมริกา ชาลอนที่ได้มาตามนัด เธอก็ถึงกับอึ้ง ซึ่งภาพวาดทั้งหมดก็เกิดมาจากตัวเธอเอง แล้วเบนพยายามจะอธิบาย ชาลอนก็บอกว่าไม่ต้อง เพราะภาพที่เบนวาดมันสามารถใช้แทนความพูดได้ สบจังหวะกับที่หิมะตกพอดี เบนจึงได้จูบชาลอนและหยุดเวลาเอาไว้ ครั้งนี้ชาลอนได้พบความจริง เบนได้พาออกมาด้านนอก พอพูดจบก็ได้จูบ หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ